ด่วน แก้เกณฑ์ต่างชาติบินเข้าไทยใหม่ ต้องทำประกันสุขภาพวงเงินขั้นต่ำ 10,000 ดอลลาร์ เมื่อวันที่ 8 มกราคม นายศักดิ์สยามชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมเปิดเผยว่าเมื่อวันที่ 7 มกราคม 2566 สำนักงานการบินพลเรือนแห่งประเทศไทย กพท.ได้ออกประกาศเพิ่มเติมข้อกำหนดในการเข้าประเทศไทยสำหรับผู้โดยสารระหว่างประเทศ โดยมีรายละเอียดดังนี้ 1. ผู้โดยสารอายุมากกว่า 18 ปีต้องแสดงข้อมูลการได้รับวัคซีนครบ 2 เข็มหรือจดหมายจากแพทย์ที่รับรองว่าหายจากโรคโควิด -19 แล้วไม่เกิน 6 เดือน 180 วัน ส่วนผู้โดยสารที่ไม่ได้รับวัคซีนต้องมีจดหมายจากแพทย์พร้อมแสดงเหตุผล 2. ผู้โดยสารที่มาจากประเทศที่มีมาตรการป้องกันไม่ให้ผู้ที่ติดโควิดเดินทางกลับเข้าประเทศจะต้องมีประกันสุขภาพวงเงินไม่น้อยกว่า 10,000 ดอลลาร์ครอบคลุมการรักษาโควิดตลอดช่วงระยะเวลาเดินทางในประเทศไทยและบวกเพิ่มอีก 7 วันสำหรับผู้มาประกอบภารกิจรวมถึงลูกเรือนักเรียนอาจจะใช้หนังสือรับรองจากหน่วยงานเจ้าภาพหรือเอกสารแสดงถึงการมีประกันรูปแบบอื่นรับรองแทน 3. ผู้โดยสารที่ถือหนังสือเดินทางราชการ หนังสือเดินทางทูตและหนังสือเดินทางสหประชาชาติได้รับการยกเว้นข้อกำหนดประกันสุขภาพ 4. ผู้โดยสารที่ถือหนังสือเดินทางไทย และผู้โดยสารที่เปลี่ยนเครื่องหรือต่อเครื่องได้รับการยกเว้นจากการตรวจสอบเอกสารการได้รับวัคซีนและข้อกำหนดประกันสุขภาพ 5. สายการบินต้องตรวจสอบเอกสารตามที่กำหนด หากผู้โดยสารไม่สามารถแสดงเอกสารตามกำหนดนี้ได้ ผู้โดยสารดังกล่าวอาจจะถูกทำการตรวจการติดเชื้อณจุดขาเข้า 6. สายการบินต้องยึดตามข้อกำหนดที่เกี่ยวข้องและปฏิบัติตามคู่มือแนวทางตามความเหมาะสม เช่นขอให้ผู้โดยสารสวมใส่หน้ากากตลอดการเดินทาง ยกเว้นช่วงรับประทานอาหารหรือในภาวะฉุกเฉิน 7. ผู้โดยสารที่มีอาการของโรคโควิด -19 ระหว่างการเดินทางจะได้รับการแนะนำให้ทำการตรวจการติดเชื้อเมื่อเดินทางมาถึงจุดหมาย โดยข้อปฏิบัติดังกล่าวเริ่มใช้วันที่ 9 มกราคม 2566 เวลา 8 นาฬิกา ถึงวันที่ 31 มกราคม 2566 เวลาเที่ยงคืน 59 นาที ขอขอบคุณข่าวสารจากมติชนออนไลน์